เรียนเชิญท่านประธานเปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนแผ่เบื้องหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาอัญเชิญผ้าห่ม พระพุทธไสยาสน์ประกอบพิธีห่มผ้าพระนอน
ส่วนทั้งหลายให้มารายล้อมบริเวณวิหารนะครับ รับซึมซับเอาพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ จาก องค์พระพุทธไสยาศิลา ครับรอบบริเวณเลยยืนประนมมือนะครับ บัดนี้ท่านผู้หลักผู้ใหญ่น้อมจิตประนมมืออธิษฐานต่อองค์พระพุทธไสยาศิลา 1,300 ปี น้อมจิตอธิษฐานด้วยความเคารพ เป็นบรรยากาศที่ทำให้เราเกิดปีติธรรม ขนลุกชูชันนะครับ ซึ่งหลายปีแล้วที่เราไม่ได้ร่วมกันประกอบพิธี
ยันโต โพธิยาโมเลสักยานังนันดิวัฒโนเอวังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานัง คาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปเนติเตปทาคินาปทาคินานิกตวานรพันตเทปทาคิเน โพธิยาโมเลสักยานังนันดิวัฒโนเอวังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานัง คาปโตปโมทติสุ
ทวารวดีในผืนแผ่นอีสานทวารวดีในผืนแผ่นอีสานหุ่งเฮืองโบราณแต่กา รพันปีเฮืองหุ่งโบราณแต่การพันปีทวารวดีแต่บรรพการสืบสานปุรมีพิธีโบราณ ให้อยู่คู่สถานคู่บารมีให้อยู่คู่สถานคู่บารมีเป็นสีมงคลแก่ผู้สกาเป็นสีมงคลแก่ผู้สกามาคาปุรมีผู้ศาสนามาคาปุรมีผู้ศาสนานิรันดรเทิน